เอา
อ้าว
โยนอีกแล้ว
โยน
โยนมากี่ลูก
อะไร ก็ไม่รู้โยนมาทำไมเนี่ย
เด็กคนนี้แย่จริง
ใช่
โยนเอาโยน
แล้วดูดิ
เออ
ทำไมเป็นเดี๋ยวโยน
แล้ว
ระวังระวัง
เนี่ย
แล้วดูเกือบโดน
ตายแล้ว
นี่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่บ้านหรือยังไงกันเนี่ยฮะ
คนโตไปไหนหมด
แย่จริงเลย
ทิ้งข้าวของลงบนพื้นถนนแบบนี้
ดูสิ
อะไรกันเนี่ย
ทำได้ยังไง
ใช่ไหม
ในบ้านยังมีคนโตอยู่เลย
ใครแจ้งความยังอ่ะ
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้
พอดีผมเดินผ่านเห็นเด็กผู้หญิงโยนของลงมารู้สึกเป็นห่วง ก็เลยแจ้งคุณตำรวจนี่แหละ
มีใครอยู่ไหม
อย่าเข้ามานะกลับไป อย่าเข้ามานะ
หนูไม่ทำแบบนี้นะ
ออกไปไม่อย่างนั้นหนูจะโดดนะ
นี่อย่านะอย่านะกลับลงมากลับลงมา
อย่าเข้ามา
จะโดดจะโดด
A A B B B A A A B B อยู่ไหน
หมายถึงอะไรอ่ะคุณต้องขอกำลังเสริมแล้วล่ะตอนนี้
คุณตำรวจ ผมเป็นพยาบาลแผนกจิตเวชขอผมลองดูก็แล้วกัน
งั้นระวังหน่อยนะ
ครับ น้องสาวไม่ต้องกลัวนะนี่พี่มาดี
หยุดนะตำรวจไม่มีดีสักคน
นี่พวกเขาเป็นตำรวจ แต่พี่ไม่ใช่นะ พี่มีปืนซะที่ไหน
งั้นพี่เป็นใครอ่ะ
เพื่อนที่มาช่วยเธอไง
เพื่อนของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ เราเป็นเพื่อนสนิทกัน
งั้นตอบมาสิ A A B B B A A A B B
ให้ไทยอีกตัวใช่ไหม
ใช่
ก็ C ไง นี่ที่พูดมามีแต่ A กับ B ไม่มี C ก็คือ long time no see
คุณพ่อหนูอยู่ไหนทำภารกิจอยู่เหรอ
ถูกต้องเลยให้พี่มารับหนูไง
คุณพ่อหนูคิดถึงคุณพ่อ
นี่น้องสาว เรียกรถพยาบาลเร็ว
在暗室無空間，常人冷眼，沒有可求。